เราอยู่ในห้องนอนขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำแล้วนะคะคุณผู้ชม พื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็มีครัวขนาดใหญ่นะคะ พื้นก็เป็นไวนิลนะคะ ลายไม้เหมือนเดิมนะคะ ผนังตรงนี้นะคะ ก็เป็นทาฉาบเรียบสีขาวค่ะคุณผู้ชม แต่ตรงนี้เป็นห้องตัวอย่าง เราติดวอลเปเปอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม Fully furnished เหมือนเดิมนะคะ มาส่วนนี้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ที่เป็นตู้นะคะ ว้าว ตู้นี้ได้เต็มที่เลยนะคะ ของห้องสามห้องนอนเนื่องจากพื้นที่ใหญ่นะคะ มุมนี้ก็เป็นที่เก็บปลั๊กไฟ ตรงนี้เป็นตู้เก็บของเลยด้วยเขาเป็นชั้นวางรองเท้าได้สบายเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ ในส่วนของตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Star Mart ค่ะ แล้วก็ครัวก็เหมือนกันนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น built-in ตายตัวเนี่ยจะเป็นของ Star Mart ค่ะคุณผู้ชม แล้วในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ลอยตัวนะคะ ก็จะเป็นของสยามค่ะ ในส่วนของโต๊ะโซฟาหรือว่าที่นอนเนี่ยก็จะเป็นของ Chic Rib Fabric ค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากมุมครัวก่อนเลยนะคะจัดไว้เป็นตัว L แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามีพื้นที่เหลือเฟือนะคะคุณผู้ชม สามารถที่จะทำเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการนะคะ มุมนี้ ดูสิคะคุณผู้ชม พื้นที่วางตู้เย็นนะคะไปเป็นรูปตัว L ก็ได้แต่ว่า นี่ขนาดตู้เย็นสองหน้าบานเลยนะคะคุณผู้ชม ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยค่ะ ว้าว เรียกได้ว่าพื้นที่เยอะมากค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะ โอ้แล้วมาส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่างหลุมแบบฝังนะคะ แบบสองอ่างนะคะ มีอ่างแบบว่าล้างที่สองอ่างสบายเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีชั้นวางของนะคะ ด้านบน top ด้านล่างค่ะคุณผู้ชมเออแต่ว่าในส่วนของสีเนี่ยเขาไม่ทำสีเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าข้างล่างสงสัยกลัวเปื้อนนะคะ เนื่องจากเนี่ยดูสิคะโทนสีข้างล่างนี่นะคะ ก็คือจะทำเป็นโทนสีแบบออกสีไปทาง dark นิดนึงนะคะ ส่วนด้านบนก็เป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่เก็บของเยอะมาก แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของห้องขนาด สาม ห้องนอน มีเตานะคะที่ให้มาขนาด สี่ หัวเตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เครื่องดูดควันแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้นะคะ ที่บอกว่าน่าจะมีเคาน์เตอร์บาร์เขาก็มีเตาแล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่ซ่อนเข้าไปข้างในเนี่ย สามารถนั่งชิมอาหารได้บริเวณนี้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้อาจจะกว้างกว่า เนื่องจากว่าตรงนี้บริเวณติดเตานะคะ นี่บริเวณนี้เลยค่ะ นั่งกินไปแล้วก็ทำอาหารสดๆกันตรงนี้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม มาต่อมุมโต๊ะทานข้าวกันบ้างนะคะคุณผู้ชม ว้าว จัดได้พื้นที่อลังการมากค่ะคุณผู้ชม ที่เขาวางมาให้เนี่ยสำหรับ แปด ที่นั่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สามารถที่จะทำโต๊ะใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือตามจริงแล้วเป็นบ้านพักตากอากาศอาจจะไม่ถึง แปด ท่านในขนาด สาม ห้องนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เขาจัดไว้ให้ดูก่อน ผนังซีกด้านนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนี่ เขาทำเป็นกระจกหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ที่สามารถเปิดแล้วก็ออกไปด้านนอกได้ หรือบางบานเนี่ยก็จะเป็นแบบวานรับแสงนะคะคุณผู้ชม มุมนี้เปิดออกไปได้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยที่เวลาทานข้าวจะออกไประเบียงก็ได้นะคะคุณผู้ชม มาต่อมุมนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ได้ไปด้วยนะคะ แต่ยกเว้น decoration ค่ะคุณผู้ชม ว้าว โซฟาที่เขาจัดไว้ค่ะคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียว นี่นอกจากเป็นโซฟารูปตัว L แล้วนะคะคุณผู้ชม ยังมี sofa bed อีกนะคะบริเวณนู้นแล้วก็มุมโต๊ะด้านหน้าเนี่ยค่ะให้มาสองมุมเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถที่จะเล่นกันหรืออะไรก็แล้วแต่เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนมุมด้านด้านหน้านะคะ มุมด้านนู้นก็จะเป็นมุมที่จัดวางทีวีค่ะคุณผู้ชม แต่เขาจัดวางห้อง master bedroom ให้อยู่ด้านหน้านะคะคุณผู้ชม ในส่วนของผ้าม่าน นี่นะคะ ทางโครงการก็ให้มาด้วยนะคะคุณผู้ชม ด้านนี้พิเศษติดกับสระว่ายน้ำเป็นแบบว่าจากุซี่ส่วนตัวของสำหรับห้องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เรามาต่อในส่วนของระเบียงกันเลยนะคะคุณผู้ชม กระจกที่เขาให้นี่นะคะ ก็จะเป็นกระจกอบแข็งค่ะ ขนาด หกมิลลิเมตรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอบพิเศษค่ะคุณผู้ชม โอ้ พื้นที่ระเบียงจัดวางเก้าอี้ดีริมสระว่ายน้ำได้สบายเลยนะคะ เหมือนพื้นที่ตรงนี้ที่เขาวางมาเนี่ยสามารถที่จะเป็นมุมวางโซฟาที่จะดูแบบว่าคุณหลานนะคะ หรือคุณลูกๆเนี่ยเล่นน้ำบริเวณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่เรียกได้ว่าเหมือนเป็นจากุซี่ส่วนตัวเองเลยนะคะคุณผู้ชม ว้าว ระเบียงเนี่ยเดินลงตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ ว้าว เหมือนเป็นจากุซี่ส่วนตัวจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มุมระเบียงเนี่ยเชื่อมไปถึงด้านนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม เป็นระเบียงรูปโค้งไปสู่ด้านหน้านี้นะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถรับวิวทะเลด้านหน้านี้เลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ รับวิวทะเลแบบเต็มที่เลยค่ะ เรียกว่าเป็นทะเลที่อยู่บริเวณหัวหินกับชะอำนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะคุณผู้ชม เหมือนเป็นสวนหน้าบ้านของตัวเองเลยค่ะคุณผู้ชม เรามาต่อในส่วนของห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งอยู่มุมด้านหลังถัดจากมุมเนี่ยค่ะโต๊ะทานข้าวไปนะคะ มุมด้านนี้ก็จะเป็นมุมห้องนอนแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนไปห้องนอนดูห้องนี้ก่อนเลยนะคะ ที่ประตูเนี่ยเหมือนเดิมค่ะไซส์ทางประตูทางเข้านะคะ จะสูงอยู่ที่สองเมตรสิบค่ะ แล้วก็กว้างอยู่ที่หนึ่งเมตร แต่ถ้าไซส์ประตูภายในห้องทั่วไปนี่นะคะ จะมีความสูงอยู่ที่สองเมตร แล้วก็กว้างอยู่ที่แปดสิบเซนค่ะ วัสดุก็เหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือเป็นวัสดุของ เอช ดี พี เอฟ ค่ะคุณผู้ชม หรือของแบรนด์ Hafele นั่นเองนะคะ มุมนี้เป็นห้องเก็บของเลยค่ะ ซึ่งให้ไฟมาหนึ่งหลอดแล้วก็นี่นะคะปลั๊กไฟ กว้างเหมือนกันนะคะ สามารถเก็บกอล์ฟนะคะ ถุงกอล์ฟได้เลย หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์เก็บของก็มาไว้ด้านนี้ได้เลยทำความสะอาดมุมนี้เลยนะคะ นี่ เข้าสู่ห้องนอนที่ สามกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม ห้องนอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่ไซส์กำลังพอดีนะคะ เตียงต้องบอกว่าขนาด สาม สามจุดห้า ฟุตนี่นะคะ สามจุดห้า ฟุตค่ะคุณผู้ชม อ๋อช่องนี้ก็มีช่องหน้าต่างที่สามารถรับแสงได้แล้วก็มองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่มุมนี้พื้นที่เหลือเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้ ตามที่คุณผู้ชมต้องการบริเวณมุมนี้เลยนะคะเนี่ยมุมด้านนี้เลย นะคะ ส่วนชอบค่ะคุณผู้ชมชอบมากเลยตู้เสื้อผ้า เนื่องจากไม่ต้องเปลืองเนื้อที่นะคะ เป็นบานสไลด์ดีที่สุดค่ะคุณผู้ชม จะได้ประหยัดเนื้อที่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการเก็บของเยอะด้วย มุมนี้เป็นแบบแขวนนะคะ แล้วก็ชั้นวาง พอเปิดออกมาก็ปิดติดไฟเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมนี่ นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบพับเก็บนะคะคุณผู้ชมโต๊ะเครื่องแป้งเขาให้ไม่ใหญ่มากเนื่องจากให้เหมาะสมมากับห้องนะคะ มีลิ้นชักสองอันเหมือนเดิมกระจกไม่ได้ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกนะคะ ยังมีเนื้อที่มุมนี้ที่จะจัดวางเฟอร์นิเจอร์แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะเขาติดวอลเปเปอร์นะคะ นี่เป็นโทนสีเทามาให้แบบนี้นะคะ เหมือนเหมาะสำหรับห้องคุณลูกชายเลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูห้องนอนที่สองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะคุณผู้ชมสามารถใช้ห้องน้ำบริเวณนี้ที่ร่วมกันกับแขกนะคะที่มาเยี่ยมบ้านได้เลยค่ะ บริเวณนี้ค่ะ ฟังก์ชันก็จัดแบบเรียบง่ายนะคะ เป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ่างล้างนี่โถสุขภัณฑ์ไซส์ใหญ่ลองดูสิคะดูสิไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีอ่างนี่นะคะ อ่างล้างมือ มีกระจกนะคะที่ด้านหลังสามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็บริเวณตรงโซนแห้งเนี่ยเขาปูด้วยหินอ่อนค่ะคุณผู้ชม ส่วนบริเวณอาบน้ำนะคะเหมือนเดิมที่เขาปูด้วยโมเสกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กระเบื้องบริเวณนี้นะคะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นฝักบัวอาบน้ำปกติเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ในฉากกั้นแบบนี้มาเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูห้องนอนที่สองกันต่อเลยนะคะ ซึ่งอยู่ด้านในสุดของ layout ของห้องนี้เลยค่ะ อืม ว้าว ว้าว ห้องนอนที่สองเนี่ยจัดเตียงนอนนะคะ ชิดกับมุม ด้านกระจกฝั่งนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เลยนะคะ นี่ นี่ก็มีกระจกนะคะ แล้วก็มีช่องรับแสงด้านล่างค่ะ ส่วนนี่นะคะ อย่างที่บอกว่าเตียงที่จัดมาไว้ให้ขนาดไซส์ห้าฟุตแบบนี้เลยนะคะ นอนได้เต็มที่เลยค่ะสำหรับหนึ่งท่านนะคะ โทนสีห้องนี้ที่จัดไว้นะคะ วอลเปเปอร์ที่เขาติดนะก็จะเป็นออกสีครีมครีมนิดนึง แต่มีลายฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเตียงใช้ออกโทนสีฟ้าค่ะคุณผู้ชม ตู้เสื้อผ้านะคะที่เขาให้มา ก็เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม นี่ สไลด์นะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม สองด้าน เรียกได้ว่าความยาวของตู้เสื้อผ้าเนี่ยตั้งแต่ floor to ceiling ขนาด สองจุดหก เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม จัดไซส์มาแบบเต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชม มุมด้านนี้นะคะที่ใกล้กับหัวเตียง เขาจัดให้มันเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งค่ะสำหรับคุณผู้ชายน่าจะไม่มีปัญหานะคะสำหรับพื้นที่ขนาดนี้แต่สำหรับคุณผู้หญิง อาจจะต้องย้ายโคมไฟไปอยู่ฝั่งด้านนู้น แล้วก็เพิ่มพื้นที่ชั้นบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าบริเวณนี้นี่คือทำติดกับขอบเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเรามาต่อในส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ซึ่งฟังก์ชันห้องน้ำก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับห้องน้ำเมื่อกี้เลย เข้ามาปุ๊บก็จะเจอในส่วนของอ่างล้างมืออ่างหน้ากระจกนะคะ นี่ โถสุขภัณฑ์ขนาดใหญ่แบบนี้เลย ไซส์ใหญ่แถมยังเป็น soft close ต่างหากค่ะคุณผู้ชม นี่ แล้วก็เข้าสู่ของห้องอาบน้ำเหมือนเดิมที่ใช้เป็นกระเบื้องโมเสกส่วนพื้นในโซนของโซนแห้งนะคะ ก็จะเป็นหินอ่อนค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าอาบน้ำนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าน้ำเนี่ยจะไหลเข้าสู่โซนแห้ง เพราะแยกไว้แบบชัดเจนมากค่ะ ไปดูในส่วนของห้อง Master Bedroom กันต่อเลยดีกว่าค่ะ Master Bedroom นะคะ อยู่ห้องหน้าสุดของ layout ของห้องนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวิวของทะเลนะคะ ส่วนด้านข้างก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นวิวของสระว่ายน้ำค่ะคุณผู้ชม แบบนี้เลยนะคะ ถึงห้อง Master Bedroom แล้วค่ะคุณผู้ชม ว้าว ห้อง Master Bedroom เรียกได้ว่าพื้นที่กว้างมากเลยนะคะคุณผู้ชม ดูเตียงที่เขาจัดให้สิคะคุณผู้ชม เป็นไซส์ขนาด หก ฟุตเลยค่ะ แบบ king size เลยนะคะนี่ นอนสองท่านได้สบายเลยค่ะคุณผู้ชม แถมยังมีพื้นที่เหลือเฟือนะคะ ที่เขาจัดมาให้เนี่ยแบบเรียบง่ายเลย ถ้ากรณีที่บอกว่าระเบียงเนี่ยมันสิ้นสุดแค่นี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ของห้อง Master Bedroom ก็เลยมีพื้นที่กว้างขึ้นมาอีกเลยค่ะ ที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลย วิวนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เป็นวิวทะเลเลยค่ะ ที่มองออกไปเป็นทะเลนะคะ ของชะอำหัวหินเลยค่ะคุณผู้ชม ว้าว นี่เลยนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ในนี้เนี่ยเขาให้ด้วยนะคะ รวมถึงในส่วนของโต๊ะหัวเตียงก็ได้ด้วย ตู้เสื้อผ้าชอบอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นบานสไลด์นะคะทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการเปิดตู้ออกมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ตู้เสื้อผ้าเขาให้มาตู้เดียวนะคะ ไม่แบบไม่แบ่งเป็นสี่ชั้นนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงต้องใช้ร่วมกันแล้วล่ะค่ะ นี่เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมแถมยังมีนี่ กระจกนะคะ ทั้งสองหน้าบานแบบเต็มตัวนะคะ สามารถส่องดูด้วยเลยว่าวันนี้เราใส่ชุดโอเคหรือยังนะคะคุณผู้ชม จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชม เขาแบ่งไว้แบบว่าข้างตรงกลางเนี่ยจะมีฉากเอ่อมีกำแพงกั้นอย่างนี้นะคะ ผนังกั้นไว้เรียบร้อยค่ะ แถมถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากเพิ่มพื้นที่สามารถทำได้เลยค่ะไม่มีปัญหามุมนี้เขาก็จัดไว้แบบว่าน่ารักน่ารักเล็กๆนะคะโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับคุณผู้หญิงแล้วมีกระจก มุมด้านนี้อีกเช่นเคยค่ะ ไม่พอแน่นอนนะคะสำหรับชั้นวางเครื่องสำอางมุมด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชมมาสู่ห้องน้ำกันแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยจะแบ่งอ่างเป็นสองอ่างแบบนี้ค่ะเป็นอ่าง his แล้วก็ her นะคะคุณผู้ชม เรียกได้ว่า จัดมาให้แบบเต็มฟังก์ชันนะคะในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom ค่ะหินตรง ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ จะเป็นหินอ่อนนะคะหินอ่อนจริงเลยค่ะที่เขาให้มานะคะแล้วก็ตู้เก็บของเยอะเลย นี่มีตู้เก็บของทั้งสองฝั่งเลยนะคะส่วนบริเวณนี้นะคะก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยค่ะ สามารถวางของนะคะไว้ด้านหลังช่องกระจกด้านหลังได้เลยนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็เปิดด้านนี้ค่ะ นี่ได้เลยค่ะ อืม มาสู่ในส่วนของฝั่งนี้นะคะจะเป็นโถสุขภัณฑ์ที่ขนาดใหญ่เลยนี่นะคะคุณผู้ชม American Standard ขนาดไซส์ใหญ่นะคะต่างชาตินั่งได้สบายเลยฝั่งโซนนี้เขาก็จะปิดกั้นแบบชัดเจนเลย แบบนี้นะคะที่ให้ฉากกั้นมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของเหมือนเดิมโซนแห้งจะเป็นปูหินอ่อนนะคะโซนนี้ก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะเป็นโมเสกค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีอ่างสำหรับหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชม ว้าว โอ้ย อยากจะบอกนะคะคุณผู้ชมว่าห้องน้ำเนี่ย มีประตูแบบนี้ นะเปิดรับลมดูทะเลได้แต่ว่าที่สำคัญ มันเป็นกระจกแบบใสค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถที่จะทำเป็นฝ้าได้เลยนะคะแบบกระจกแบบฝ้าหรือจะติดม่านรางแบบนี้นะคะผ้าม่านบริเวณนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการ Q Seaside ชะอำที่เราได้มาพารีวิวกันในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะหรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากให้เราไปรีวิวโครงการไหนในทำเลหัวหินชะอำเขาเต่าและปราณบุรีก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook LIVING IN HUAHIN ค่ะสำหรับวันนี้เซกินิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ